สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2025 ครับ กับผมขอเสนอพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นต่อไปนะครับจากคราวที่แล้ว ในพระธรรมยอห์น บทที่ 1 ข้อที่ 1 แล้วมาถึงแค่ พระวาทะ ทรงอยู่กับพระเจ้า แล้วจะต่อด้วย พระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 1 ขอไข่ ก็คือต่อจากคำว่าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้านะครับ นี่คือ ข้อที่ 1 ที่จะสรุปว่าพระวาทะหรือว่าถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสในพระธรรมปฐมกาลพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระเจ้าก็ตรัสอย่างนั้นอย่างนี้นะครับตามที่เราได้ศึกษาไปแล้ว ความสว่างก็เกิดขึ้นเมื่อพระองค์ทรงตรัสและพระองค์การทรงตรัสของพระองค์ก็เป็นถ้อยคำเป็นพระวาทะแล้วก็พระวาทะนี้ถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำของพระเจ้า และถ้อยคำนี้คือองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วใน ข้อที่ 2ได้พูดต่อไปว่าในปฐมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า นั่นหมายความว่า แรกๆเลยตั้งแต่เริ่มแรกเลยก่อนที่จะมีโลกนี้อีกนะครับปฐมแรกของ องค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งพระชนอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะฮะเบื้องต้น ก็คือพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้าคือพระวาทะถ้อยคำได้อยู่กับพระเจ้าพระยาเวห์นะครับ พระบิดา ของ ท่านและข้าพเจ้าปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่ 2จึงบอกว่านะครับ พระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า แล้วข้อที่ 3ว่าพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมา โดยพระวาทะเห็นไหมครับนี่ครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าพระองค์พระยาเวห์ทรงสร้างโลกนี้ในสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่ง ความสว่างน้ำ แล้วก็แผ่นดินโลกและดวงดาวต่างๆทั้งปวงไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดขึ้นนอกเหนือที่ พระวาทะ ได้ตรัส เพราะนั้นพระองค์ตรัสอะไรก็สิ่งเหล่านั้นก็ บังเกิดขึ้นเป็นการเนรมิตจากสิ่งที่ไม่มี มาเป็นสิ่งที่ให้มี และจะเป็นด้วยวัตถุก็ดีไม่ใช่วัตถุก็ดี รวมทั้งพืชสัตว์ และต้นไม้ ต่างๆรวมทั้งมนุษย์ด้วยในการทรงสร้างของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างในพระธรรมปฐมกาลนั้น พระองค์ได้ทรงอยู่กับพระเจ้าในข้อที่ 2นะครับ พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ นี่ก็เข้าใจง่ายนะครับในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่นอกเหนือพระวาทะเพราะนั้นในสิ่งที่เป็นอยู่ นั้นคืออะไรครับในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้นก็คืออะไรอะไรที่มีอยู่ที่เห็นอยู่ที่เราทราบอยู่ที่มีอยู่แล้วแล้วก็ที่ยังค้นพบไม่พบอีกนะครับ ตลอดจนสิ่งที่ยังค้นไม่พบในปัจจุบันนี้ในอนาคตข้างหน้าจะได้พบอีกนั้นสิ่งเหล่านั้นก็คือ เกิดมาโดย ไม่มีเหตุที่ว่าไม่ใช่พระองค์เป็น ผู้ตรัสผู้สร้างไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็น ขึ้นมาได้โดยนอกเหนือจากพระวาทะอันนั้นพระวาทะทรงตรัสในทุกสิ่งทุกประการแม้ว่าเรายังไม่พบเจอหรือนักวิทยาศาสตร์ยังค้นหาไม่เจอและจะเจอในโอกาสข้างหน้าสิ่งเหล่านั้นก็คือพระองค์ได้ เป็นผู้ทรงตรัส ดังนั้นในข้อ4จึงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทั้งพืชและสัตว์ก็มีชีวิต และสิ่งต่างๆทั่วไปพืชสัตว์ ต้นไม้ต่างๆน้ำแสงสว่าง คลื่นวิทยุต่างๆพระองค์ก็ได้ ทรงสร้างคลื่นแม่เหล็กขั้วเหนือขั้วใต้ของโลกสิ่งเหล่านี้ การทรงอยู่ของ <coughs> โลกและดวงจันทร์ดวงดาว สุริยุ กาแล็กซี่ต่างๆที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ นี้ก็ไม่มีสักสิ่งเดียวเป็นนอกเหนือ ที่พระองค์ไม่ได้ตรัสนะครับพระองค์ทรงตรัสด้วยถ้อยคำแล้วก็เป็นแหล่งชีวิตเป็นที่มาของชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์นะครับเพราะนั้นชีวิตนี้เป็นความสว่างของมนุษย์ที่พระองค์ทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงให้มนุษย์ ได้เห็นความชัดเจน นะฮะเพราะฉะนั้นในข้อที่5นะฮะข้อที่5บอกว่าความสว่าง ส่องเข้ามาในความมืดนะครับและความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระองค์พระวาทะถ้อยคำได้ทรงตรัส ให้มีแสงสว่าง แล้วแสงสว่างก็บังเกิดขึ้น ตามที่พระเจ้าทรงตรัสและในโอกาส เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาพระองค์ได้อยู่กับ สาวกประชากรของพระองค์และพระองค์ได้สนทนาและได้พระองค์ตรัส กับ ผู้ที่ติดตามพระองค์ไปอย่างชัดเจนนะครับว่า ในพระธรรมยอห์นบทที่8นะครับข้อที่12 พระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งว่า เราเป็นความสว่างของโลก คนที่ตามเรามาจะไม่ต้องเดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต นี่ครับข้อที่ 12 ครับพระธรรมยอห์นบท 8 ข้อที่ 12 ก็คือพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลก คำว่าเราในที่นี้หมายถึงเป็นองค์พระเยซูคริสต์ผู้ตรัส เป็น เอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง นะครับ แล้ว ไม่ได้เป็นคำสรรพนามแต่เป็นคำเอกพจน์นะครับเป็นคำแทนตัวเองว่าที่พระเยซูตรัสเนี่ยก็คือฉันเป็นความสว่างของโลก คนที่ตามฉันมาจะไม่ต้องเดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตนี่ครับเพราะนั้นคำว่าเรานี้ไม่ใช่เราท่านและข้าพเจ้าหรือเป็นพหูพจน์ไม่ใช่นะครับเป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง ซึ่งใช้กับผู้ที่ สูงกว่ามีศักดิ์ มี อาวุโส นะครับ มีตำแหน่งมีอำนาจเหนือ คนอื่นๆที่ตรัสที่พูดถึงก็ใช้คำว่าเราใช่ไหมครับซึ่งผมก็ได้กล่าวไว้ในตอน แรกๆเริ่ม ที่จะพูดถึงเรื่องของ เอกพจน์บุรุษที่หนึ่งคำว่าเรา ใช้เป็น ตัวแทน ของท่านและข้าพเจ้าไม่ใช่ นะครับ นี่เป็นเอกพจน์ บุรุษที่หนึ่ง แทนฉันเองคือองค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้ตรัสพระเยซูเป็นฉันเป็นความสว่างของโลกนะครับอันนี้ แต่ในภาษาเนี่ย คำว่าเราเนี่ยเราจะ ใช้ใน กรณีที่ว่าผู้ใหญ่ตรัสพูดถึงผู้น้อย ก็จะเรียกแทนตัวเองที่พูดว่า ตรัสว่าเรานะครับอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันแล้วดังนั้นพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและเป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างเข้ามาในความมืดเนี่ยพระเยซูได้เสด็จเข้ามาใน ความมืดใช่ไหมครับตอนที่ ทูตสวรรค์มาแจ้งให้กับ นักเลี้ยงแกะแล้วก็นักปราชญ์ ที่มานมัสการพระองค์ ในครั้งที่พระเยซู ทรงประสูตินั้นที่ เบธเลเฮมนะครับอันนั้นแหละครับก็คือว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่าง ที่ปรากฏกับคนเลี้ยงแกะ ในความมืดแล้วความมืดก็กลายเป็นความสว่างเมื่อ ทูตสวรรค์ของพระเจ้ามา ปรากฏว่าพระเยซูจะเสด็จเข้ามาในโลกนี้ดังนั้นพระองค์ได้เป็นความสว่างความมืดก็หายไปใช่ไหมฮะดังนั้นความสว่างส่องเข้ามาในความมืดในข้อที่5นะครับ โดยที่บอกว่าพระองค์ได้ทรงเป็น ความสว่างนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์นั้นนะครับ และความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ คือที่ไหน มีความมืดความสว่างเข้าไปความมืดก็หายไป ดังนั้นเราจะเข้าใจได้ว่า พระวาทะทรงเป็นพระเจ้าและพระเจ้าเป็นพระเยซูคริสต์ และพระเยซู ตรัสว่าพระองค์เองเป็นความสว่างเพราะนั้นพระเยซูก็เป็นแหล่งชีวิตพระองค์จึงประทานชีวิตให้กับเราสาวกแล้วก็คนที่ติดตามพระองค์ไป จากคนที่ตายแล้ว ล่วงหลับไปแล้วได้เป็นขึ้น นะฮะพระองค์เป็นแหล่งชีวิตรวมทั้งพระองค์เองพระองค์ก็เป็นขึ้นของพระองค์เองด้วยใน วันที่3วันอาทิตย์วันที่3ที่เขาตรึงพระเยซู ที่และตาย ในคืนวันศุกร์แล้วถูกฝังไว้ในอุโมงค์วันเสาร์ วันอาทิตย์พระองค์ทรงเป็นขึ้นเพราะนั้นนี่ครับ ความมืด ที่มาครอบงำก็ไม่อาจจะครอบคลุม เหนือความสว่างได้ความสว่างก็ ถูกกำจัดออกไป โดยพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกเมื่อโลกที่มืด โลกที่ไม่เข้าใจความเป็นมาอย่างไรก็จะได้เข้าใจและสว่างกระจ่างแก่มนุษย์ทั้งความคิดทั้งดวงตาและเหตุผลเหตุการณ์ต่างๆ ก็ พิสูจน์ได้โดย องค์พระผู้เป็นเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเยซูคริสต์ที่ประทับอยู่ในท่านและข้าพเจ้า ก็จะเป็นผู้ที่ทำให้ท่านและข้าพเจ้าสว่างเข้าใจ ว่าโลกนี้เป็นมาอย่างไรชีวิตนี้ควรดำเนินไปอย่างไร ดังนั้นความสว่างจึงชนะความมืดเพราะนั้นเราเป็นผู้ที่ติดตามพระองค์ไปเราก็อยู่ในความสว่างความเข้าใจในความไม่สงสัยในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงสร้างเรามาเอาละครับวันนี้ครับผม ขอจบในตอนที่1นะครับตอนที่1แต่ว่าเป็นอยู่ใน ครั้งที่3นะครับ003นี้ก็จะเป็นคลิปที่ ได้ ถึงข้อที่ 5 นะฮะจบข้อที่ 5 คราวหน้าเราจะต่อข้อที่ 6 พระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 6 ต่อไปนะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่าน และจนกว่าจะพบกันอีก วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2025 ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ